ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนเรามาอยู่ในแอปของ CoinTube แล้วกันเนาะแอปนี้ก็ยังจ่ายเข้ากับบัญชีของ truemoney wallet เหมือนเดิมนะคน จะมี PayPal นะคนตรงนี้แล้วก็ มีการเติมเงินนะทุกคน300 บาทถึง500 บาทนะทุกคนแล้วก็ ถ้าเป็นของ truemoney wallet นะคนจะมี10 บาท100 บาท200 บาท400 บาทและ900 บาทแล้วก็ 1,600 บาทนะทุกคนแอปนี้นะคนถอนขั้นต่ำคือ10 บาทนะคนใช้อยู่ที่ 50,000 คะแนนนะคนประมาณนี้เลยถอน10 บาทเนาะแอปนี้ก็ยังจ่ายนะคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูประวัติก่อนแล้วกัน ไปดูที่ประวัตินะคนเนี่ยผมถอนมาแล้วนะคนลองดูว่ายังถอนได้หรือเปล่าก็สามารถถอนได้ปกตินะคน คือแอปนี้นะคนจ่ายประมาณ7 ชั่วโมงถึง8 ชั่วโมงนะคนเงินเข้าเลยเนาะประมาณนี้เลยแล้วถอนออกไปแล้วก็เงินเข้าทีหลังเนาะประมาณนี้เลย สำหรับแอปของ CoinTube นะคนตรงนี้มันจะเป็นการดูวิดีโอนะคนตรงนี้ เราสามารถมาดูวิดีโอเพื่อเก็บเหรียญได้มันจะมีตรงนี้นะคนมีกล่องตรงนี้เนาะแล้วก็เหรียญข้างบนที่มันลอยได้นะคนลอยไปลอยมาเนาะก็สามารถเก็บได้เลยนะคนประมาณนี้ แล้วก็กดปิดไปนะคน สำหรับ ของรางวัลนะคนตรงนี้ก็สามารถเล่นได้นะคนตรงนี้ก็คือกล่องเวลาดู YouTube มานะคนมาจะสะสมตรงนี้นะคนแล้วก็ มีกล่องสปินนะคนแล้วก็ถุงเงินตรงนี้กล่องสปินก็เหมือนกันนะคนตรงนี้มันจะเป็นสปิน10 ครั้งนะคนนี่เลย10 ครั้งนะทุกคนแต่ว่า สามารถหมุนได้ถึง65 ครั้งเลยประมาณนี้เลยก็เอาไปเล่นกันได้นะคนเกมนี้เป็นเกมฟรีเนาะประมาณนี้แหละแล้วก็เก็บเหรียญไปแล้วก็ใครอยากจะกดรับคูณ2ก็สามารถกดรับได้นะคน ต้องบอกไว้ก่อนนะคนคือแอปไหนที่มันไม่จ่ายนะคนผมก็ไม่นำมาทำอีกนะคนคือแอปนี้มันยังจ่ายนะคนผมลองถอนดูแล้วนะคนก็ เข้านะทุกคนประมาณนี้เลยก็จ่ายเร็วอยู่นะทุกคนแล้วก็วิธีหาเหรียญนะคนถ้าอยากจะได้เหรียญตรงนี้เร็วๆนะคนสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างนะคนนิดนึงเนาะ เลื่อนลงมานะคน มันจะเจอคำว่าการเงินนะคนให้เรากดคลิกเข้าไปซื้อ1ทีนะทุกคนกดเข้าไป1ทีเนาะ ตรงนี้นะคน เราสามารถซื้อเหรียญไว้นะคนซื้อเหรียญไว้มานี้เลย ซื้อไว้แล้วก็เนี่ย ดึงให้สุดเลยนะทุกคนอย่าไปเสียดายเหรียญเนาะตรงนี้ซื้อให้สุดนะคนแล้วก็ซื้อไว้นะทุกคนประมาณนี้เลยมันจะได้มา พูดง่ายว่าเราแลกไปก็คือ500เหรียญนะทุกคนมันจะได้คืนมา 2,500 เหรียญตรงนี้นะคนนับตรงนี้พรุ่งนี้เช้าก็มารับก็ได้นะคนเนี่ยมันบอกอยู่1วันนะทุกคนประมาณนี้เลยแล้วก็เอามาแลกเนาะประมาณนี้แล้วกดถอนออกไปเหมือนเดิมนะคนคือมันได้กำไรนะทุกคนประมาณนี้เลย สำหรับเกมนะคนก็มีเยอะนะทุกคนประมาณนี้มีเยอะอยู่นะทุกคนมีวงล้อนะทุกคนตรงนี้วงล้อ เดี๋ยวกดรับทราบนะทุกคน รับทันทีไป สามารถหมุนได้1ครั้งนะคนแต่ว่าตรงนี้ไม่เคยได้ เหมือนเดิมนะคนไม่เคยได้แต่ได้เหรียญมาเนาะประมาณนี้เลยเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดู หลากหลายเกมนะคนมันมีอยู่เนาะอันนี้ก็ขุดบัตรเนาะก็สามารถมาขุดได้ฟรีนะคนตรงนี้สามารถขุดได้ฟรีเลยเนาะ ก็เล่นง่ายดีนะทุกคนเอาไปเล่นกันดูเนาะคือแอปนี้ยังจ่ายนะคนแอปนี้ เราดูวิดีโอนะคนมันจะได้แค่คูณ2เนาะบางทีก็อาจจะมีคูณ4คูณ5บ้างนะทุกคนประมาณนี้เลยก็ เล่นง่ายดีนะคนสำหรับอันเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นการขูดบัตรนะคน มันค่อนข้างมีหลายเกมนะคนล่าสมบัติเนาะลองดูหน่อย มาอีกแล้วคนไฮโล <laughs> อย่างชอบเลย มีทุกแอปนะคนประมาณนี้เลยมีทุกแอปเอาไปเล่นกันดูแล้วกันเนาะ ก็สนุกดีนะคนนี่มีคูณ2นะคนได้มา10เหรียญเนาะประมาณนี้เลยก็มีเยอะนะคนมีเยอะมีเยอะ การเงินเนาะการเงินก็น่าจะเป็นตัวที่ผมเข้านะคนประมาณนี้เลยแล้วก็ด้านล่างก็จะ มีวงล้อนำโชคนะคนแล้วก็ชิงมือถือเนาะ ประมาณนี้เลยก็ไม่มีโฆษณาไม่รู้เหมือนกันเลย เกม ตอบโต้นะคนก็คือไม่รู้นะคนยังไม่ได้เข้าไปเล่นเนาะ แล้วใครนะคนที่อยากจะเอาไปเชิญเพื่อนก็สามารถเอาไปเชิญได้นะคนตรงนี้เลย นี่ตรงนี้นะคนที่มันเขียนว่า 36,000 เนี่ยตรงนี้ค่อยกดเข้าไปหนึ่งที่เนาะ เราก็สามารถมาเอาลิงก์เราได้นะคนตรงนี้เลยเนี่ยที่เป็นสีเหลืองนะคนเชิญเดี๋ยวนี้นะคนให้กดไปหนึ่งทีเนาะ แล้วก็มากดตรงนี้นะคน เพื่อคัดลอกลิงก์ไปแชร์ที่เฟซไลน์นะคนหรือใครมีช่อง YouTube นะคนก็เอาไปลงใน YouTube ได้ประมาณนี้เลยนะคนแล้วก็รหัส คำแนะนำนะคนตรงนี้รหัสคำเชิญละกันตรงนี้ก็คือของเรานะคนที่ผมเป็นอยู่10442 8เอ้ย ไม่ใช่นะคน1044258นะคนตรงนี้จะเป็นรหัสคำเชิญละกันเนาะตรงนี้ก็สามารถเอาไปกรอกกันได้นะคนจะได้รับเหรียญฟรีๆนะคนเกมนี้ก็ยังจ่ายปกติเลยนะคนแต่ว่า ไม่ค่อยเห็นใครทำนะทุกคนผมก็เลยหยิบมาทำละกันเนาะมาอัปเดตมันด้วยเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ค่อยได้เข้ามานะคน การดูวิดีโอตรงนี้นะคนมันจะมีให้เล่นตรงนี้ นี่ มันจะมีทั้งหมดบันเทิงเพลงเกมนะคนแล้วก็ ถ้ามีภาพยนตร์นะคนสำหรับใครที่อยากจะดูหนังหรือ เก็บเหรียญนะคนเรามาสามารถมากดดูหนังตรงนี้ได้นะคนปุ๊บ มันจะมีหนังแบบชั่วโมงหนึ่งอยู่นะทุกคนประมาณนี้เลยแล้วก็เหรียญตรงนี้มันก็จะหมุนเก็บกล่องให้เราไปเรื่อยๆนะคนเวลาเราดูหนังอยู่เนาะมันก็จะเก็บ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 ไปนะคนประมาณนี้เลยแล้วก็ไปสะสมเหรียญตรงนี้นะทุกคน แล้วก็สามารถเอาไปเปิดแลกเงินเข้ากับบัญชีของ truemoney wallet ได้นะทุกคนฟรีๆเลยประมาณนี้ ถ้าใครสนใจนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปปักหมุดไว้ด้วยแล้วกันเนาะกับช่องคำอธิบายนะทุกคนถ้าใครสนใจเกมนี้นะทุกคนก็เล่นง่ายนะทุกคนอ้าวทุกคนผมไม่ได้ปิดเสียงไว้เนาะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก <laughs> ง่ายดีนะทุกคนประมาณนี้ เดี๋ยวผมปิดไปก่อนเนาะทุกคนตรงนี้ ก็เอาไปทำกันได้นะทุกคนเอาไปทำกันได้ ในการถอน20บาทนะทุกคนมันจะมีคูปองเงินสดเนาะตรงนี้150บาทนะทุกคนแล้วก็100นะทุกคนจะมีอยู่ที่700เนาะ ถ้าไม่200ตรงนี้นะคนไม่มีแล้วนะคนจะมี10บาทกับ100บาทเนาะ200บาท400บาท900บาทและ 1,600 บาทไม่มีคูปองเงินสดเนาะ คูปองเงินสดนะคนก็สามารถไปเก็บได้ที่การทำภารกิจแล้วกันเนาะตรงนี้นี่ที่มันเขียน300เหรียญนะคนแล้วก็บวกเงินตรงนี้เนาะ บวก4นะคนก็เก็บสะสมนี่เวลาเราดูหนังมานะทุกคนมันจะมีกล่องตรงนี้ให้เปิดนะทุกคนแล้วก็สามารถเปิดได้ กล่องตัวนี้จะได้รับมาจากการ ดูวิดีโอนะคนประมาณนี้แต่ว่ากล่องมันจะได้เยอะกว่า เราเล่น พวกขูดบัตรนะทุกคนเนี่ย127เหรียญนะคนมันจะได้เยอะกว่านะทุกคนแล้วก็กดคูณ2ไปแต่ว่าผมยังไม่กดแล้วกันเดี๋ยวมันจะมีโฆษณานะทุกคน โอเคผมปิดไปแล้วนะทุกคนก็เอาไปเล่นกันได้นะคนเล่นง่ายดีนะคน ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนผมก็มาอัปเดตในส่วนของแอปของ คอยทูบนะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ see you.